บทที่ 51 วันทำลายล้างเมืองดาราบนถนนสตาร์ซิตี้แฟลชสีเหลืองผ่านไปและตรงไปที่ชั้น 6 ของโรงแรมควินโดยไม่มีการเตือนใดๆต่อพนักงานเสิร์ฟหลังจากที่แสงแฟลชหยุดลงร่างทั้งสองก็นอนอยู่บนพื้นโดยไม่มีภาพใดๆหายใจไม่ออกห้าวฮ่าฮ่าเจ้าเกือบจะฆ่าเราสองคนแล้วหอบหายใจเคอเหวินเฉียงทนความเจ็บปวดและบรรเทาการเปลี่ยนแปลงของเขามองไปที่เครื่องหมายการต่อสู้สีแดงบนหน้าอกของเขามองดูอย่างเจ็บปวดและนอนต่อบนพื้นรอให้ร่างกายซ่อมแซมเขาโดยอัตโนมัติขออภัยไม่คิดว่าสเลดจะน่ากลัวขนาดนี้วอลลี่ผู้มีพลังฟื้นฟูความเร็วได้ฟื้นคืนชีพแล้วคลื่นเสียงความถี่สูงทำให้เขาบาดเจ็บเท่านั้นและไม่ทำให้เกิดเลือดออกภายในมากนักต่างจากโคเว่นเขาเกือบจะยกตัวโดยสเลดคุณควรเรียกเขาว่าความตายผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรับมือเหมือนชายหนุ่มเลยเคอเหวินแก้ไขประโยคและนอนลงอย่างแผ่วเบาแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับวายร้ายจอมวายร้ายคนนี้เขาไม่ได้คาดหวังช่องว่างขนาดใหญ่เช่นนี้กลยุทธ์เดียวเท่านั้นที่ได้รับการพัฒนาสำหรับแต่ละคนผ่านการตรวจสอบเพียงครั้งเดียวคลื่นเสียงความถี่สูงของวอลลี่จัดการกับ EMP ของเขาเองหากระบบอัศวินของเขาไม่ได้รับผลกระทบจาก EMP เขาคงจะเย็นชาจากการเคลื่อนไหวในตอนนี้ไฮคาย G3 ขายก่อนกำหนดก่อนที่เก้เหวินจะหลับตาสิ่งเดียวที่เขาขอบคุณคือเขาขาย G3 ก่อนกำหนดมิฉะนั้นลักษณะปัสสาวะของชุดเกราะอัศวินเทียมเช่น G3 จะต้องคุกเข่าหลังจากคลื่นของ EMP สำหรับหุ่นยนต์กระป๋องที่เป็นอัมพาตโดยเสียงมรณะของ EMP เก้เหวินก็ปล่อยให้ระบบฟื้นตัวเร็วเช่นกัน และหลังจากยืนยันว่าเขาไม่มีอะไรเหลืออยู่ในโรงงานผลิตยาแก้เหวินก็หลับไปและอาการบาดเจ็บที่เสียงมรณะทำให้เขา มันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปสำหรับเขาที่จะพูดคุยกับวอลลี่ด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งในโรงงานยาพิษสเลดยังคงวาดภาพที่ยังไม่เสร็จของเขาที่นั่นและบรรดาผู้ถูกวอลลี่ล้มลงก็ฟื้นขึ้นมาเพื่อทำงานยามต่อไปแต่คราวนี้พวกเขาได้เรียนรู้อย่างดีรู้วิธีตั้งค่าเขตที่วางทุ่นระเบิดก่อนใกล้โรงงานแม้ว่าจะยังคงมีการพูดคุยกันว่ามีผลกับนักขับเร็วหรือไม่อย่างน้อยก็ไม่นิ่งเฉยเหมือนเมื่อก่อนและไม่มีโอกาสเกิดปฏิกิริยาเมื่อถูกโจมตีนิสาซึ่งอยู่ในชุดรบยุทธวิธีก็เข้ามาเช่นกันและเห็นสเลดยังคงวาดภาพอยู่ในห้องบริหารเธอไม่มีความสุขเล็กน้อยและพูดว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณถูกพบโดยฮีโร่สองคน เป็นแค่เด็กสองคนห่างไกลจากคำว่าซูเปอร์ฮีโร่ สเลดพูดโดยไม่หันกลับมามอง แต่ที่นี่พวกเขาเกือบจะทำเรื่องยุ่ง คุณต้องถามคนของคุณ กลุ่มนักฆ่าที่ได้รับการฝึกฝนจากพันธมิตรนักฆ่าระดับแนวหน้าของโลก แม้แต่นักบิดมือใหม่ก็รับมือไม่ได้ แต่ผมต้องออกไปด้วยตัวเองคุณเป็นพันธมิตรนักฆ่าจริงๆหรือ สเลดไม่ได้ประกาศปิดการเยาะเย้ยคนเหล่านี้โดยนิสากลุ่มนักฆ่าที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีถูกเด็กหันหลังกลับถ้าไม่ใช่เด็กตอนนี้เหลือแค่สเลดนิชาก็รู้ว่าเธอเองก็เขินอายในด้านนี้เช่นกัน ไม่พูดต่อในหัวข้อนี้อีกต่อไปทั้งสองตกอยู่ในความเงียบอย่างแปลกประหลาดยาตัวใหม่พวกนั้นผสมกับมิราคิวลัสพวกเจ้าจัดให้ไหมหลังจากเงียบไปนานสเลดก็ทำลายบรรยากาศก่อนแล้วถามฉันปล่อยให้ผู้คนวางยาใหม่10 ตันใน4ทิศทางของสตาร์ซิตี้เมื่อยาทั้งหมดระเหยไป ฉันคิดว่าสตาร์ซิตี้จะวุ่นวายคุณแน่ใจนะ ฉันได้ยินมาว่าคุณทำแบบเดียวกันในก็อตแธมเมื่อ3 ปีที่แล้วและปรมาจารย์นินจาออกไปเองและถูกอัศวินดำปราบแบทแมนเองก็เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในแอสซัสซินลีกแม้แต่ฉันเองก็ไม่ได้เก่งเท่าเขา เขาหงุดหงิดและไม่มีอะไรจะพูดพ่อของฉันยังไม่เลิกล้มความคิดที่จะให้เขาสืบทอดต่อจากนินจามาสเตอร์แต่เธอแตกต่างออกไปสเลดถ้าพูดตรงๆคุณไม่ใช่มนุษย์แล้วคุณเป็นมหาอำนาจถึงอย่างนั้น ฉันไม่คิดว่าคุณจะชนะแบทแมนได้โชคดีที่คู่ต่อสู้ของคุณไม่ใช่แบทแมน นิสาก็เยาะเย้ยในเวลานี้เช่นกันแต่เธอได้เห็นการฝึกฝนของแบทแมนในลีกนักฆ่า พลังใจที่แข็งแกร่งนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เธอเคยเห็นในชีวิตไม่เหมือนเจตจำนงของแต่ละคนฝ่ายตรงข้ามยังถูกท้าทายโดยพื้นฐานแล้วกลุ่มของมหาอำนาจอย่างไรก็ตามความท้าทายแต่ละอย่างคือชัยชนะของแบทแมน จากมุมมองนี้สเลดอยู่ไกลออกไปดังนั้นเมื่อสเลดเปรียบเทียบประวัติศาสตร์คนผิวสีก่อนหน้านี้นิสาก็อารมณ์เสียมากเช่นกันเฮ้ ปากกาสเก็ตขีดข่วนแก้มของนิซ่าทันทีทิ้งรอยเลือดไว้บนใบหน้าของเธอและดึงผมยาว 2-3 เส้นออกทำความดีของเธอเองลูกสาวของมันมิฉะนั้นความล้มเหลวนี้ฉันจะตกลงกับคุณเอง ส่วนอัศวินดำที่ได้รับการยกย่องจากพันธมิตรนักฆ่าของคุณฉันจะไปพบเขาถ้าฉันไม่ตายในครั้งนี้ถ้าอย่างนั้นคุณควรอธิษฐานให้ตายในเวลานี้มิฉะนั้นคุณจะประสบความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต นิสาเช็ดคราบเลือดบนใบหน้าของเธอออกอย่างเย็นชาก่อนจะรับใครสักคนออกไป และสเลดหยิบปากกาสเก็ตอันใหม่จากกล่องใส่ปากกาแล้ววาดต่อตกลง แก้เหวินตื่นขึ้นด้วยเสียงร้องที่มีเสียงดัง หลังจากถูกตบโดยสเลดและถูกกระแทกอย่างหนัก เขาต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บด้วยการหลับสนิทแค่ฉันไม่ได้ตื่นมาผิดที่ไม่ใช่เพดานโรงแรมที่คุ้นเคย แต่เป็นเตียงเหล็กเย็นเฉียบกลับไปที่เซ็นทรัลซิตี้คุณเข้าใจคำไหน ไลนิ่งบอยถ้าคุณต้องการให้ฉันโทรหาแบรี่จริงๆยินดีด้วยคุณทำสำเร็จแล้วทำไม ฉันแค่อยากช่วย ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ คุณเกือบฆ่าเพื่อนของคุณ เกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันคิดว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ทันทีที่เขาตื่นขึ้นโคเว่นได้ยินวอลลี่และโอลิเวอร์เถียงกันที่นั่น และคนอื่นๆก็ไม่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันโคเว่นที่ทำอะไรไม่ถูกบางคนต้องส่งเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ ส่งเสียงดังกันใหญ่ ว้าวคุณชายตื่นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อเห็นเก้เหวินตื่นขึ้นวอลลี่ ก็ปิดปากของเขาในครั้งนี้และถามด้วยความเป็นห่วง อย่างไรก็ตามเก้เหวินได้รับบาดเจ็บมากเพื่อช่วยเขา หายใจได้ฉันหลับไปนานแค่ไหน ต้องขอบคุณความใจดีของวอลลี่ที่ทำให้คอวินลุกจากเตียง สเลดไม่มีความเจ็บปวดสำหรับเขาเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น แต่คอวินรู้สึกว่าท้องของเขากลวงและรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เต็ม 24 ชั่วโมง โอ้ไม่แปลกใจเลยที่ฉันรู้สึกหิวรอยนั้นคุณหาอะไรให้ฉันกินได้ไหม รอยพอยักหน้าและออกไปนำอาหารมาให้เคอเหวิน และเคอเหวินที่หายดีก็มองไปที่ทั้งสองคนที่เพิ่งทะเลาะกัน โดยเฉพาะโอลิเวอร์ ถึงจะผิดไปหน่อยที่จะบอกว่าคุณโอลิเวอร์ มันไม่เกี่ยวกับธุรกิจของวอลลี่เราเลือกเอง นอกจากนี้ฉันคิดว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงเดอะแฟลตได้ ถ้าคุณดูข่าวคุณจะพบว่าความยุติธรรมเมื่อเร็วๆนี้พันธมิตรเป็นผู้รับผิดชอบโครงการหอสังเกตการณ์ เว้นแต่คุณจะมีช่องทางการโทรของ Justice League แฟลชจากแดนไกลก็ไม่น่าจะมาถึงได้ โอลิเวอร์เป็นใบ้โคเวนขัดขวางความตั้งใจที่จะโทรหาแบรี่ในประโยคเดียว ดังนั้นในเมื่อคุณไม่สามารถเรียกเดอะแฟลตวอลลี่กับฉันก็เลยไม่อยากจากไปอีกแล้ว อย่างน้อยเราต้องทำลายแผนการชั่วร้ายของสเลดท้ายที่สุดอีกหนึ่งคนและอีกหนึ่งพลังเครื่องหมายตัวหนอน คุณชายเมื่อไหร่ที่คุณกล้าหาญเช่นนี้ วอลลี่มองไปที่โคเว่นด้วยสีหน้าที่น่ากลัวทำไมเขาถึงตื่นขึ้นหลังจากนอนหลับ และโคเว่นก็กล้าหาญมากเมื่อเขามีปัญหาสเลดเล่นเกมอื่นได้โปรดฉันโดนเขาแฮกเครื่องหมายตัวหนอน www.mternovel.com เครื่องหมายตัวหนอนถ้าคุณไม่กลับมาคุณจะเสียเงินแต่ถ้าคุณพูดแบบนั้นฉันยังคิดว่าเราจำเป็นต้องวางแผนและผู้ชายคนนั้นก็มีกลยุทธ์ในการเราแต่ละคนมันไม่ใช่การแสดงเดี่ยว วอลลี่กับฉันเป็นตัวอย่างกล่าวว่าแก้เหวินยังสรุปด้วยว่าเขาและวอลลี่ทานอาหารในมือของสเลดอย่างไรรวมถึงโรงงานผลิตยาด้วยโดยทั่วไปสเลดไม่กลัวเราจะไปหาพวกเขาตำแหน่งของเขาอยู่ที่นั่น แต่ปัญหาคือเขาบอกว่าทุกอย่างจะทำลายคุณรวมถึงเมืองด้วยคำถามก็มาถึงเขากำลังจะไปที่ใดใครเป็นพันธมิตรของเขา ฉันว่าฉันพบวิธีแล้วดูข่าวสิ เฟลิซิตี้ซึ่งรับผิดชอบการรวบรวมข่าวกรองรีบเข้ามาและกวาดนิ้วบนแท็บเล็ตและข่าวด่วนก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอขนาดใหญ่มันเป็นชื่อเกี่ยวกับสตาร์ซิตี้ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีผู้ลึกลับสเลดวิลสันใช้เงินทุนจำนวนมากเพื่อซื้ออุปกรณ์พ่นละอองเมฆขนาดใหญ่สำหรับสตาร์ซิตี้และใช้พลังของเทคโนโลยีเพื่อเปลี่ยนท้องฟ้าคงที่ของสตาร์ซิตี้ ด้วยความกลัวว่าทุกคนจะไม่เข้าใจหลักการของอุปกรณ์นี้เฟลิซิตี้จึงอธิบายให้ทุกคนฟังขณะเปิดใช้งานคำสั่งการผลิตของอุปกรณ์นี้ว่า นี่เป็นเทคโนโลยีพลเรือนจากเวนเทคโนโลยีที่สามารถครอบคลุมช่วงการพ่นของเมือง มันสามารถดำเนินการได้หน้าที่ต่างๆ เช่นการพ่นยาและฝนเทียมในเมืองถ้าเขาแพร่ยาใหม่ๆเหล่านั้นในสตาร์ซิตี้ ถ้าอย่างนั้นสตาร์ซิตี้ก็จะกลายเป็นเมืองที่ติดยา มิราคูลูจะทำให้ผู้คนคลั่งไคล้ ทำลายเมืองและทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่ตายแล้วในที่สุดโอลิเวอร์รับเอาสิ่งที่เฟลิซิตี้ไม่ได้พูด และทุกคนก็เงียบเพราะสิ่งที่โอลิเวอร์พูด สเลดชายผู้นี้บอกทุกคนอย่างชัดแจ้งว่าเขากำลังวางแผนที่จะทำลายเมืองของคุณ หยุดเขาบทที่ 52-0 ล้านคะแนนภารกิจด้านทริกเกอร์ Star City Destruction Day ความต้องการของภารกิจ สลายแผนชั่วร้ายของเดดเนลเพื่อทำลาย Star City รางวัลภารกิจ 1 ล้านคะแนน ความต้องการของภารกิจ ไม่มี เมื่อทุกคนเข้าใจว่าสเลดกำลังจะทำอะไร ระบบที่ไม่มีการเคลื่อนไหวก็ปล่อยงานในหัวเคอเหวินในทันที รางวัลของงานนั้นใหญ่มากจนเก้เหวินไม่รู้ภารกิจ1 ล้านคะแนน ดูเหมือนจะเป็นการติดต่อครั้งแรกของฉันกับมัน แม้ว่าจะไม่มีรางวัลเพิ่มเติมแต่สำหรับเก้เหวินก็เพียงพอแล้วเพียงพอสำหรับเขาที่จะเล่นกับสเลดอีกครั้งเฟลิเชติ ข่าวบอกว่าสเลดตั้งใจจะเริ่มอุปกรณ์นี้เมื่อไหร่ บางทีอาจเป็นเพราะระบบให้รางวัลมากมาย เคอเหวินรู้สึกว่าสมองของเขาหมุนเร็ว และถามคำถามสำคัญโดยตรงปัญหา ฉันตรวจสอบแล้วใช่3 วันต่อมาที่สตาร์ซิตี้เซ็นเตอร์ เขาบอกว่าเขาจะเชิญคนดังจากทุกสาขาอาชีพมาชมฉากสร้างยุคนี้ คือว่าเรายังเหลือเวลาอีก3 วัน ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเครื่องหมายตัวหนอน เคอเหวินเหน็บและมันก็เป็นบรรยากาศการไกล่เกลี่ยด้วย และโอลิเวอร์เข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความคับข้องใจส่วนตัวของเขากับสเลดอีกต่อไป เนื่องจากสเลดกำลังจะทำลายเมืองของเขา มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะดูเขาบรรลุจุดประสงค์ของเขา ฉันจะเรียนกับดิเจล ต่อไปว่าจะถอดรหัสยาแก้พิษของมิราคิวลัสได้อย่างไรคนอื่นๆใน3 วันนี้ฉันต้องการให้คุณสำรวจทุกมุมของสตาร์ซิตี้ฉันเชื่อว่าสเลดไม่ได้มีเฉพาะอุปกรณ์นี้เท่านั้นอาจเป็นแค่เหยื่อล่อเคอเหวิน คุณมีหุ่นยนต์ไหม อยากได้เท่าไหร่ เก้เหวินราวกับเวทมนต์สร้างนกอินทรีบิน50ตัวตั๊กแตนและหุ่นยนต์ปลาหมึกกระป๋องจากอากาศบางๆด้วยคะแนน 500,000 คะแนนเขาไม่กลัวว่าโอลิเวอร์จะเรียกร้องได้มากเพียงใด แต่เขาปล่อยให้วอลลี่กันการดูมือของเก้เหวินแทบบ้าพอแล้วคนอื่นๆร่วมทีมอย่างอิสระลงมือเดี๋ยวนี้ทุกคนควรลงไปเตรียมเครื่องแบบและอุปกรณ์ของตนเองหลังจากถือหุ่นยนต์ตั๊กแตนแล้ว พวกเขาก็เลือกเขตเมืองที่จะทำการสำรวจและออกเดินทางเก้เหวินก็เช่นเดียวกันหลังจากตื่นนอนเขาก็ฟื้นคืนสติหลังจากที่เขากลายเป็นเมืองโดยตรงแล้วเขาก็ออกเดินทางสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือวอลลี่ ก็ทำตามเช่นกันโยฉันคิดว่าคุณจะตามเทียเมื่อมองไปที่วอลลี่ต่อไปนี้เก้เหวินก็เหน็บตลกเวลานี้มันน่าเบื่อเทียนทำงานกับรอยมานานแล้วและสะดวกกว่าที่จะตรวจจับฉันคุ้นเคยกับคุณที่นี่ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใครแม้ว่าวอลลี่จะน่าสนใจสำหรับคนอื่นๆแต่วอลลี่ก็เข้าใจเรื่องนี้เช่นกันไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงความรักและเลือกคู่ที่ดีที่สุดตามธรรมชาติเก้เหวินไม่คิดว่าวอลลี่ จะได้รับความรู้แจ้งในคราวนี้ยักไหล่แล้วทั้งสองก็ข้ามอาคารไปจะบอกว่าเขาระเบิด100 เมตรใน5 วินาทีได้ยังไงวอลลี่ช้าลงหน่อยเขาก็ยังตามทันนอกจากนี้การสำรวจเมืองยังเป็นงานเล็กๆที่ไม่ได้รับการแก้ไขด้วยความเร็วโอลิเวอร์ที่ฐานมองดูจุดไฟที่เป็นตัวแทนของทุกคนบนหน้าจอแยกจากกันในสตาร์ซิตี้จากนั้นเขาก็โล่งใจที่เริ่มศึกษายาแก้พิษของมิราคุรุกับดิเจลทำไมคุณถึงอยากทำสิ่งนี้โอลิเวอร์เห็นได้ชัดว่ามีวิธีที่ดีกว่า ระหว่างเรียนดีเจลเพื่อนข้างบ้านถามขึ้นอะไรฉันจำได้ว่าแบทแมนของก็อตแทมส่งคำเชิญให้คุณเข้าร่วมจัสติสลีกคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากแบทแมนได้อย่างสมบูรณ์ดิกลงุนงง เนื่องจากเป็นคนแรกที่เข้าร่วมทีมโอลิเวอร์ เขารู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับโอลิเวอร์ดีขึ้น สตาร์ซิตี้เป็นเมืองของฉันดีเจลเช่นเดียวกับแบทแมนเขาจะไม่ยอมให้ฮีโร่คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับก็อตแทมของเขา นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของฉัน เมื่อเห็นโอลิเวอร์ยืนกรานอย่างมาก ดิเกลก็รู้ว่าไม่จำเป็นต้องทำต่อ และเขาเริ่มใช้ยาแก้พิษต่อไปและวันแรกก็ผ่านไป ทีมกรีนแอโร่และเคอร์เวิร์นซึ่งกระจัดกระจายไปตามเขตเมืองต่างๆไม่ได้สำรวจเขตทั้งหมดที่อยู่ในความรับผิดชอบของฉันเพียงครั้งเดียวแต่ไม่มีทางที่จะทำได้โดยไม่รู้ว่าสเลดซ่อนมือลับไว้กี่มือ เขาทำได้เพียงใช้วิธีที่โง่ที่สุดในการคัดกรองเท่านั้น เอาล่ะทุกคนมันเป็นงานหนักอย่างน้อยเราก็ได้ยืนยันว่าครึ่งหนึ่งของเมืองไม่มีปัญหา ยาแก้พิษของมิราคิวลูก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเช่นกัน และกลางคืนก็ดึกแล้วได้เวลาพักผ่อนแล้วรีบขึ้นเถอะหุ่นยนต์ของคุณ มันสามารถทำงานได้เศษ 24/7 แน่นอนไม่มีปัญหาฉันจะปล่อยให้เจ้าตัวเล็กเหล่านี้พยายามอย่างเต็มที่ อย่างแรกเจอกันพรุ่งนี้ ทักทายโอลิเวอร์และเคอร์เวิร์นจากไปและวอลลี่ก็ติดตามไปด้วย แต่เคอร์เวิร์นไม่คัดค้านเรื่องนี้ หลังจากที่ได้ฟังคำพูดของวอลลี่เขาก็ชินกับมันการจากไปของเก้เวิร์นและวอลลี่ทำให้คนอื่นรู้สึกง่วงวันนี้พวกเขาแทบไม่ได้พักผ่อนเลยในสตาร์ซิตี้ทั้งหมด พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มคนธรรมดาที่มีทักษะพิเศษและต้องการพักผ่อนโดยธรรมชาติ ถ้าอย่างนั้นฉันมาที่นี่เพื่อไปกับคุณ โอลิเวอร์ ซาร่าคุณอยากจะกลับหรือไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน ซาร่า ลอเรลนอนอยู่บนไหล่ของโอลิเวอร์และถามน้องสาวของเธอแต่ในเวลานี้ซาร่ารู้สึกทึ่งมากจนลอเรลร้องไห้หลายครั้งก่อนจะตอบโต้คืนนี้กูกลับเองไม่อย่างนั้นพ่อจะรบกวนเราเธอยิ้มและตอบน้องสาวของเธอ และซาร่าก็รีบจากไปที่ชั้นบนเขากำลังดึงคอวินซึ่งกำลังหมกมุ่นอยู่กับเทียกำลังจะจากไปและเห็นซาร่าออกจากบาร์อย่างเร่งรีบเมื่อรู้โครงเรื่องบางอย่างแล้วเขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยไม่คำนึงถึงการต่อสู้ของวอลลี่ขณะที่วอลลี่ออกจากบาร์เขาก็หยิบนกอินทรีบินออกมาจากกระเป๋าของเขาไปเถิดเด็กน้อยและตามซาร่าที่เพิ่งจากไปนกอินทรีบินพอยักหน้าที่เก้เหวินและบินออกไปใบหน้าของวอลลี่ งงงวยเธอไปเอาของพวกนี้มาจากไหนแล้วเธอตามซาร่าทำไมไม่ต้องถามไม่ต้องอธิบายให้ยุ่งยากถ้าสนใจก็ติดต่อไปเคอเหวินไม่ตอบแต่หันไปตามเสียงตอบรับของหุ่นยนต์ตั๊กแตนแล้วเดินไปอีกทางหนึ่งอย่างรวดเร็ว วอลลี่ต้องเปลี่ยนชุดและตามเขาไปซาร่าที่ออกจากบาร์ไม่กลับบ้านบ้านของเธออยู่ทางทิศตะวันออกของสตาร์ซิตี้แต่เธอกำลังเดินอยู่ทางทิศตะวันตกของสตาร์ซิตี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่วุ่นวายที่สุดในสตาร์ ซิตี้คนเร่ร่อนและคนยากจนล้วนอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตามที่นี่ไม่เหมาะกับสาวๆที่กลับบ้านตอนกลางคืนซาร่าเดินเร็วมากเธอตื่นตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการเฝ้าติดตามทั้งหมดบนท้องถนน และเดินไปตามตรอกซอกซอยและ คอวินและวอลลี่ที่แขวนอยู่ข้างหลังซาร่าเท่านั้นที่นำโดยหุ่นยนต์ตั๊กแตนและพาพวกเขาไปด้วยเส้นทางแปลกๆในไม่ช้าซาร่าก็มาถึงช่องสะพานทางตะวันตกของเมืองโดยมีรถวิ่งผ่านเป็นระยะระยะ และบริเวณใต้ฝ่าเท้าของเธอเป็นที่ที่คนเร่ร่อนมักรวมตัวกันอาศัยอยู่และพักผ่อนที่นี่คืนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่มีเพียงซาร่าเท่านั้นที่ยังมีถังเหล็กอยู่ 2-3 ถังที่ยังคงลุกไหม้อยู่ ซึ่งหมายความว่าคนจรจัดที่เดิมที่นี่ถูกนำตัวมาด้วยกำลังบางอย่างก่อนที่ซาร่าจะมาถึงที่ไปแล้ว ตอนนี้คุณปรากฏตัวได้แล้ว ซาร่าพูดออกมาดังๆยืนอยู่ข้างถังเหล็ก 2-3 ใบไฟก็ไหวภายใต้แสงไฟผู้คนที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดก็ออกมานำโดยนิสาและรอบๆซาร่าเป็นกลุ่มนักฆ่าที่สวมหน้ากากและถืออาวุธต่างๆ ได้เวลากลับบ้านแล้วซาร่า นิชาพูดกับซาร่าเมื่อเธอถอดหน้ากากออกและเผยใบหน้าที่แท้จริงของเธอเรียกฉันว่านกขมิ้นขาวเถอะนิสาคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังสเลดใช่ไหม มันไม่ใช่ความคิดของสเลดที่จะทำลายสตาร์ซิตี้ มันเป็นของคุณความคิดของอาจารย์นินจาใช่ไหม ใช่สเลดแค่ต้องการแก้แค้นกรีนแอโร่ ให้ทันเวลา นิสาไม่ได้ปฏิเสธความจริงข้อนี้ แล้วกล่าวว่า ทิ้งฉันซะซาร่าฉันสามารถเป็นเจ้านายและปล่อยให้ครอบครัวของคุณไปด้วยกัน สตาร์ซิตี้ไม่รอดเช่นเดียวกับกอเตแทมมันต้องถูกทำลาย คุณต้องการทำลายบ้านเกิดของฉันแล้วปล่อยให้ครอบครัวของฉันจากไปปล่อยให้พวกเขารวมถึงฉันกลายเป็นกลุ่มคนจรจัดแล้วคุณบอกฉันว่านี่คือความเมตตาของคุณ ทำไมไม่เลือกที่สองด้วยวิธีนี้อะไร ซาร่าหัวเราะเยาะความโง่เขลาของนิสา นิสารู้ด้วยว่าซาร่าจะไม่เห็นด้วย ฉันก็เลยพูดขึ้นเพื่อพยายามครั้งสุดท้ายยูอ่านว่าเวอร์ไวเวฟบูคันชูแม้ว่าคอมจะได้รับคำตอบที่คาดหวัง แต่นิสาก็ยังเศร้ามาก ปลดล็อกดาบยาวที่อยู่ข้างหลังเขา ถือมันไว้ในมือแล้วมือสังหารคนอื่นๆก็พร้อมที่จะต่อสู้ ดังนั้นซาร่าโรสในนามของลูกสาวของมารฉันสั่งให้คุณกลับไปที่อะไรแอนอย่าให้ฉันต้องพูดอีก ฉันไม่ได้วางแผนที่จะกลับไปตั้งแต่ออกจากลีก ฉันมาที่นี่เพื่อพักผ่อนคุณต้องทำลายเมืองของฉันระวังอย่าทำผิดพลาดซ้ำในก็อตแทมเครื่องหมายตัวหนอน เข้าใจตรงกันนะซาร่าเตรียมไว้แล้วอย่าเอาไม้สองท่อนข้างหลังออก ซาร่ามีแผนจะเผชิญหน้ากับดาบของอดีตสหายของเธอที่นี่ ในขณะนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน และใยแมงมุมยาว10 เมตรก็ปรากฏขึ้นบนหัวของผู้ลอบสังหารหลายคน จับพวกมันโดยตรงแล้วแขวนมันกลับหัว บุคคลนั้นผูกติดกับเกี้ยวด้วยเสื้อผ้าของเขาโดยตรง ร่างสองร่างปรากฏขึ้นข้างซาร่ามันคือคอวินและวอลลี่ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้กลุ่มนักฆ่าที่ได้รับการฝึกฝนมารวมตัวกันที่ นิปซ่าเป็นครั้งแรกและหลีกเลี่ยงการลอบโจมตีของแก้เหวินและวอลลี่ พวกนายเพี้ยนพอจะเล่นเป็นกิจวัตรเพื่อทำลายเมือง เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆไม่ได้เหรอ เคอเหวินที่ล้มลงเยาะเย้ย พี่สาวซาร่า อย่าโทษฉันสำหรับเรื่องนี้ผู้ชายคนนี้เคอเหวินพาฉันมา วอลลี่อธิบายให้ซาร่าฟังนิสาคาดไม่ถึงว่าจะมีคนพบความลับของเธอกับซาร่า และมันก็ยังเป็นเด็กสองคนและใบหน้าที่สวยงามของเธอก็บิดเบี้ยวไปในพริบตา คุณอยู่ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์คาเมนไรเดอร์ นี่นายไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรือไง คาเมนไรเดอร์ที่ผ่านไปโอ้มีเด็กสายฟ้าด้วยฉันแนะนำตัวเองเสร็จแล้วโรยต่อไปนับบาปของคุณเครื่องหมายตัวหนอน